สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะในหัวข้อคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะให้กับชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมประจำเดือนมกราคม 2567 นะคะชาวธาตุลมค่ะได้แก่ชาวมิถุนนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะชาว ตุลนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่1ถ้วยนะคะ เดวิลค่ะ2เหรียญนะคะ และเป็นไพ่9ไม้เท้าค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มีการพูดคุย นะคะมีการสื่อสารในความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่า ไปไปกลับกลับ บางครั้งบางทีเรารู้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเขาเรียกว่า มีกิจกรรมร่วมกันนะคะบางครั้งบางทีนัดแล้วก็ถูกเลื่อนนัดอะไรประมาณนี้หรือมามาไปไปมามาหายหายนะคะ แชทหนักขวานะคะกว่าจะกลับมาตอบกันทีก็แบบ ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยจะมีการคุยอย่างต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะคะแต่นะคะก็ เหมือนกับว่ายังมีการง้องอนกันอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับ เดินหน้า3ก้าวถอยหลัง2ก้าวเดินหน้า1ก้าวถอยหลัง3ก้าวอะไรประมาณนี้นะคะมันยังเป็นประมาณนี้อยู่เนาะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนนะคะหรือชาวธาตุลมบางคนเนี่ยอาจจะคุยกับคนที่เขาเรียกว่าเจ้าชู้นะเดวิลนะคะไพ่ของปีศาจนะเจ้าชู้คารมดีนะคะมีตัวเลือกเยอะนะคะแล้วก็เวลาเราจะไปเราจะออกจากความสัมพันธ์เขาก็จะพยายามดึงเราไว้ไม่ปล่อยเราไปนะคะคารมดีหน้าตาดีนะคะ มีตัวเลือกเยอะนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าทุกหลายๆครั้งตัวคุณอาจจะจับได้ว่าเอ้ยเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะคะแล้วทุกครั้งที่เราจะออกมาเขาก็พยายามที่จะแบบ ดึงเราให้อยู่กับเขาอีกนะคะแล้วพอเราใจอ่อนเขาก็จะทำอีกอะไรประมาณนี้นะคะ นะก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนมกราคมเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ไพ่9ถ้วยค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่9ดาบค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าหากว่ามีการงอนกันมีการง้อก็จะมีการง้อกันเกิดขึ้นโกรธกันก็จะง้อกันนะคะ แล้วก็จะมีการประคับประคองความสัมพันธ์นี้จะมีการช่วยเหลือบางอย่างนะคะ เหมือนกับขอความช่วยเหลืออีกคนนึงก็ต้องช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะผลประโยชน์ต่างตอบแทนเพราะมีการช่วยเหลือกันและกันในเรื่องราวของการเงินการงานนะคะหรือแม้แต่กระทั่ง support ในเรื่องราวของ ความคิด นะคะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าถามหาความชัดเจนในความสัมพันธ์ไพ่ก็ยังบอกว่ายังไม่ได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ ชาวธาตุลมเองเนี่ยอาจจะมีความเขาเรียกว่าคิดเยอะคิดมากนะคะแล้วก็มีความวิตกกังวลเนาะกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่าตัวเราอาจจะอยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนอยากให้เขาเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าในสิ่งที่คุณต้องการอ่ะเขาก็ให้คุณไม่ได้แล้วเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยคุณไปเพราะว่า ทางนี้ทางนั้นนะคะเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะหรือเขาอาจจะแบบเก็บคุณไว้แล้วเขาอุ่นใจอ่ะ หรือคุณอาจจะช่วยเหลืออะไรบางอย่างเขาได้เลยทำให้ตัวเขาอ่ะต้องเซฟคุณไว้ในชีวิตแล้วก็ไม่ได้ปล่อยคุณไปแต่ก็ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในเขาเรียกว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุลมก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่มาดูกันนะคะไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือดาบค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่คิงถือดาบชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ คุณคิดว่า ยังไงอ่ะเขาก็ไม่ไปจากคุณหรอก ยังไงเขาก็ไม่มีทางที่จะ ไม่เลือกคุณ เพราะบางคนอย่างที่บอกเนาะว่ามีผลประโยชน์ต่างตอบแทนซึ่งกันและกันถ้าไม่มีคุณงานเขาจะไม่ราบรื่นถ้าไม่มีคุณเขาต้องลำบากในการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองว่า ถ้าหากว่ามีตัวเลือกทางเลือกมาแล้วคุณให้เขาเลือกเขาจะเลือกคุณอะไรประมาณนี้นะคะแต่ในความมั่นใจของคุณนั้นก็แอบแฝงความ คิดเยอะคิดมาก ความวิตกกังวล นะคะอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไม่กลัวนะคะไม่ใช่ มั่นใจแล้วคุณจะไม่มีความกลัวในใจคุณก็มีความกลัวคุณก็มีความแบบวิตกกังวลเหมือนกัน คุณก็มีความแบบนอนไม่หลับเหมือนกันนะคะคุณก็มีความแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็มีความมั่นใจในตัวเอง มากกว่า อะไรประมาณนี้นะคะกับ connection ที่คุณมีอยู่กับเขานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุยอยู่นะคะคนคนนั้นค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ขอดูความคิดและความรู้สึกของเขานะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ เขาไม่ค่อยสนใจคุณเลยเนาะ สามไม้เท้าค่ะ เขาน่าจะเป็นคนขี้เบื่อด้วยนะคะ10เหรียญค่ะ และเป็นไพ่2ดาบชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณถามว่าเขาไม่ชอบดราม่า นะคะเขาไม่ชอบดราม่าเขา ค่อนข้างที่จะเป็นคนรักอิสระ นะคะแล้วก็ไม่ชอบที่จะควบคุม control เขาจะยอมคุณก็ต่อเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือเขาจะยอมคุณก็ต่อเมื่อเขาต้องการผลประโยชน์ต่างตอบแทนแต่ถามว่าเขาอะ เลือกที่จะเขาจะหยุดอยู่กับคุณไหมอะในความคิดและความรู้สึกของเขาอะไม่เพราะไพ่ The Fool ขึ้นมาใบแรกเลยคือการไม่หยุดอยู่กับที่การไม่มีความมั่นคงการไม่ให้ความมั่นใจใดๆทั้งนั้นนะคะ ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงแล้วก็ตั้งขอบเขตไว้ ในความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและตัวเขานะคะ บางครั้งบางที The Fool ก็จะเป็นคนที่แบบ แก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าได้แต่ว่าในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่เขาวางแผนในสิ่งที่เขาบอกคุณในส่วนของอนาคตอะเชื่อไม่ได้นะ นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ2ไม้เท้าค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Magician เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็จะยังมีการสื่อสารอยู่ยังมีการไปไปกลับกลับอยู่แต่ว่า มันจะยัง ไม่ได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์เพราะว่า คนใดคนหนึ่ง รักตัวเองมากกว่า ที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะหวังในเรื่องราวของการงานความมั่นคงอนาคตนะคะสิ่งที่เอื้อต่อ ผลประโยชน์กับเป้าหมายที่ตั้งไว้ นะคะประมาณนี้นะจะยังมีการสื่อสารกันอยู่ สื่อสารเพื่อ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนทั้งคู่นะคะแล้วก็ ยังคงเช็คเรตติ้งอยู่ยังมีใครคนใดคนหนึ่งยังเช็คเรตติ้งยังแบบ เจ้าชู้ไปเรื่อยอยู่นะคะดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันจะยังไม่ชัดเจนในช่วงเดือนนี้และเดือนต่อๆไปในระยะเวลาอันใกล้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่10ดาบนะคะ ไพ่6ไม้เท้าค่ะ ไพ่อัศวินถือ เหรียญนะคะและเป็นไพ่8ดาบชาวธาตุลมมิถุนตุกุมที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่าถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้มันเคยทำให้คุณเจ็บให้คุณเสียใจเคยหักหลังเคยปิดบังนะคะเคยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับนะคะแม้แต่กระทั่งเขาเรียกว่าจมอยู่กับความทุกข์นะคะไพ่บอกว่าอย่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะพัฒนาได้นะคะไพ่8ดาบไพ่10ดาบเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอยู่ต่อไปก็มีแต่จะอึดอัดอยู่ต่อไปก็จะมีแต่ความทุกข์ความทรมานนะคะก็ลองพิจารณาความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไปอัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ